ตัวมาหล่อซะด้วยอะไรวะเนี่ยโอ้ย
เจอชุดอะไรก็หยิบมาก่อน ขอบคุณมากครับ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาโอ
ฮะ
เย
เควันนี้ขอบคุณทุกคน้มากที่ช่วยกันชมว่าหล่อนะครับผม
แค่นี้กลับเลยเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แน็ก
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
Oh my god ยินดีที่รู้จักค่ะโอ้
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เราต้องทักทายแบบฝรั่งมึง
ใช่ครับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับผม
ต้องทักทายแบบฝรั่งฝรั่งเขาทักทายกันยังไงครับ
เขา เกรงใจไปเลยครับแล้วเงยกล้องขึ้นนิดนึงได้ไหมครับผมเพราะว่าเนื่องจากไอ้ตรงนั้นมันใหญ่กว่าหน้าผมไปหน่อย
ได้กัน
ว้าย Oh my god
โอเคครับผม
Hello ป๊าป๊า
แม่งหล่อจริงว่ะ
เอียงหัวทางนี้
เฮ้ยเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นใครหล่อขนาดนี้
ช่วยด้วย
สวัสดีทุกคนอีกทีนะครับ
เอียงทางนี้
โคตรหล่อเลย
อุ้ยจะแสนคนแล้วพี่แน็กเอาแสนคนเร็ว
สวัสดีครับคุณ
คุณยิว
สุดหล่อครับผมสวัสดีนะฮะยินดีที่ได้รู้จักครับผมยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะครับ
คุยงานคุยงาน คนบ้าอะไรหล่อนะมันเนี่ยนะ
คนมากอะไรชมตัวเองมากกว่าเขาเรียกว่าคนหลงตัวเองผมนี่แหละผมชินแล้วเพราะว่าผมหลงตัวเองมาหลายปีแล้ว
เอาโปรอะไรมาคะ
วันนี้มีโปรมากมายนะครับแม้แต่ราคานะครับคนขายยังไม่รู้วันนี้ขายเท่าไหร่พี่บอกผมหน่อย อ้าวไม่มีใครบอกผมเลยชิบหายแล้ว
ก็งงในความหล่อไง
จากปกติ 290 เฉพาะไลน์น้องเจนนี่ให้ไปเลย
ครับผม ครับ
239 บาท
วันนี้เราจะขายเพียงขวดละ 239 บาทนะ
9
เอ
แล้วรู้ไว้ด้
ครับผม
้ย
วยนะว่าทางแบรนด์เขาขอซื้อ10 นาทีค่ะ
โอ้โห
อ่า
สุดยอดครับผม ได้ฮะงั้นเรามาเริ่มจับเวลากันแล้วใช่ไหมฮะ
จับแล้วค่ะ
ได้ครับวันนี้ขออนุญาตยึดช่องวันหนึ่งนะครับ
เอาเลย
ค่ะ
อยู่กับผมเน็กหำเลียวเอ้ยไม่ได้พูดคำหยาบเมื่อเน็กเลียมมากนะครับก็วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์กำจัดขน
ค่ะ เสยหน่อย ยกก้านขึ้นก็ได้
ไม่ว่าคุณมีขนที่แขนขนที่ขาหรือว่าขนที่ตรงนั้นคุณก็สามารถกำจัดได้หมดวิธีใช้นั้นง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแค่ฉีดแล้วก็รอ10
พอ
นาทีหลังจาก10 นาทีนั้นคุณเช็ดสวนมันขึ้นมาขนตรงนั้นคุณก็จะหลุดออกทันที
โว้
มาโหวตกันครับอยากเห็นที่ไหนมากกว่ากัน มี3ที่เลือกแขนขากับตรงนั้นนะฮะ
เอาตรงนั้นค่ะเอาตรงนั้น
เออ เอาตรงนั้นค่ะ
น่าเสียดายมากนะครับที่ผลโหวตออกมาที่แขน
เออ
สาวๆอดเห็นไอ้นั่นของผมเลยคุณบูม
ใคร
ค่ะ
คุณเนี่ยรู้จักสินค้านี่ดีอยู่แล้ว
คอมเมนต์
ถูกต้องค่ะ
คุณเจนี่คุณพักขยับนิดนึงเดี๋ยวผมจะฉีดสเปรย์หน่อย
เออ
สเปรย์กำจัดขนคอสมิกนะครับผมรู้
ล่าสุด เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรอยู่
นี่
ค่ะพี่แน็ก
ไปเข้าไป
ช่วยสาธิตให้คนดูหน่อยจับตามองไว้นะครับอันนี้โอ้โห
มา
จริงๆมันเยอะมากเลยนะขนเนี่ย
ไปทางนู้นเลย
เดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีใช้ง่ายนิดเดียวฉีดไปเลยครับผมให้เพื่อนๆเห็นไปเลยเป็นจุดนี่ฉีดเข้าไปได้เลย
เดี๋ยว
แล้ว
ผมฉีดเองนี่อย่างนี้ ฉีดเข้าไปตรงที่คุณมีขนนะครับ ง่ายนิดเดียวรอไปเลย10 นาทีหลังจากนั้นคุณเช็ดส่วนมันขึ้นมา
ครับใช่
พอเช็ดส่วนเฮ้ยคุณเคยลองแล้วเนี่ย
ผมโดนมาแล้ว
ผมโดนมาแล้ว
แล้วตัวนี้ดังมากนะผมรู้จักตัวนี้เพราะพี่แน็กนะ
ฮะ จริงไหมเนี่ย
เออ
ใช่
ขอบคุณมากครับผม
ผมซื้อตามพี่แน็กนี่ดูรอบที่แล้วนะครับ หน้าแข้งคือผมไม่เคยเกิดมาหน้าแข้งเนียนขนาดนี้มาก่อน
ดูดิเนียนขนาดนี้เพราะว่าใช้อันนี้ไปจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช
คอสมิ่กนะครับเพื่อนๆจำง่ายๆเลยกดซื้อได้เลยนะครับวันนี้เพียง239
ดูนะ
39 บาท
บาทปกติเท่าไหร่นะพี่
290
ปกติ 190ไม่ใช่
ไม่ 290
290
290เหลือ239 บาท อันนี้ฉีดจริงเลยนะครับแล้วเพื่อนๆดูขนก่อนกลัวไม่เห็น เดี๋ยวบอกให้
ค้างไว้
เห็น
เช็ดสวนทีเดียวปุ๊บขนหายเลย
ใช่
ปกติเนี่ยหลายคนจะกำจัด
เป็นลากเลยทุกคนหายไปเป็นลากเลย
ปกติทุกคนจะกำจัดขนต้องทำไงต้องโกน
จ้ะ ถูก
ใช่ไหม
โกนแล้วเป็นตอ
หลายคนโกนเป็นตอหลายคนขี้เกียจโกนนะครับผมเราใช้วิธีแบบว่าฉีดทิ้งไม่ได้เลยแต่ตัวนี้มันใช้ง่ายจริงนะเพื่อนๆกดที่ตะกร้าเลยครับผมวันนี้1ขวดเพียง239 บาทนะครับผมทำไมวันนี้หล่อจังเป็นเรื่องปกติครับโอ้โหไม่มีคนคุยเรื่องอื่นคุยแต่เรื่องหล่อเลย เข้าใจได้ครับ
วันนี้อาบน้ำแต่งตัวมา
ใช่วันนั้นไม่ได้อาบน้ำมาไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันมา เขย่าแล้วก็ฉีดไปตรงที่ว่าเพื่อนๆอยากฉีดนี่ผู้หญิงหลายคนไม่ได้ใช้ที่แขนที่ขานะครับผู้หญิงหลายคน
ดูนะ
ใช้ณตรงนั้น
นี่ขนนะ ฮะได้ตรงไหนนะ
ใช่เขาใช้ตรงนั้นกันจริงๆพี่
ใช้ตรงหลุมมหัศจรรย์หลุม
ที่หลุมพันษานะ
เขาเรียกว่าหลุมหันษาพี่
ภาษา
หลุมพันษานะ
บิกินี่ได้ไหมตรงโซนบิกินี่อะไรเงี้ยนะใช้ได้
ได้ โอเค
ผมจะบอกเลย เน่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 โอ้โห โอ้โห
ผมอุตส่าห์ยั้งข้างนี้ไว้เพื่อรอแบรนด์นี้เลยนะ
โอ้
อ้าวแล้วถ้าจะมาอีกทีเขาจะจ้างแล้วจะเอาตรงไหนล่ะเนี่ยก็ต้อง
อาจจะที่หัวแล้ว
แต่ผมไม่แนะนำให้ฉีดที่หน้าที่หัวนะบางคนไปฉีดเล่นคิ้วหลุดหมดเลยนะ
ใช่ไม่นะอย่านะ แต่ถ้าจะบวชอะได้
ทำอะไรกันอยู่ครับ อย่าลืมกดซื้อที่ตะกร้านะเพื่อนๆกดแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะครับผม คอสมิกนะครับผมนี่แต่ก่อนรู้ป่ะทำไม
ได้
แต่ก่อนเนี่ยถ้าคุณอยากรู้ว่าเป็นของแท้ดูที่หน้าขวดจะมีหน้าผมนะครับยุคแต่ก่อนนะแต่ตอนนี้ถ้ามีหน้าผมบนขวดของปลอมอย่าไปซื้อนะ อันนี้เรื่องจริง
โอเค
อันนี้เรื่องจริง
โอเค
ตอนนี้ถ้าใครไปซื้อแล้วมีหน้าผมบนขวดของปลอมตอนนี้เปลี่ยนจากหน้าผมเป็นตีนแทนนะครับผม
สาระ
ดูนี่เลย ใครไปซื้อที่ไหน
แล้วเป็นทีมจริงนะ
จริงๆจริงๆเป็นขากระเท้าเป็นขากระเท้าแต่ก่อนเป็นหน้าของชาลีนะครับผม
เอาไปกาแล้วโอเค
ผลิตภัณฑ์นี้ผมเกือบรวยแล้วทำไมรู้ป่ะ
ทำไมฮะ
มีลูกค้าชวนผมผลิตเยอะแยะมากมายแต่ผมเกรงใจเจ้าของเขาก็เลยไม่ผลิตอันนี้จริงๆตอนนั้นเกือบแล้วออกมาเป็นชื่อคอสมึก
โอเค
แต่ไม่เอาเพราะนี่คอสมิกนะผมดีดีกดซื้อได้เลยกระป๋องสีชมพูแบบนี้ฉีดไม่ว่าจะแขนจะขานะครับผมหรือใครบ้าจี้เอ้ยอย่าไปฉีดอย่าไปฉีดที่หน้ากับผมนะโอเคให้อย่าฉีดอย่าฉีดเอ้ยเดี๋ยวคิ้วหลุดกูคุยกับใครวะเนี่ยกูคุยกับหลอดไฟ ช่วยจับเวลาด้วยตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย
นี่จับอยู่ข้างหน้าเลยเวลาอยู่ข้างหน้าเลย
ที่รักพักก่อนครับผมเดี๋ยวผมจัดการให้ผมเห็นว่าคุณเหนื่อยอยู่แล้ว
เออ
คุณบอม
จ้าค่ะ
ผมไม่ให้คุณนั่งคุณต้องลุกมา
มาค่ะคอสเบรก
เฮ้ย นี่จริงๆเนี่ยผลิตภัณฑ์คอสมิกเขาไม่ได้มีแค่สเปรย์นะเขามีแบบอื่นด้วยคุณทดลองแบบไหนไป
ถูกต้องค่ะ บูมทั้งทดลองทั้งครีมนะครีมแล้วก็สเปรย์ด้วยอันนี้ทุกคนนี่อันนี้ใช้จริงๆอ่ะนี่
โอ้โหไอตรงนั้นด้วยใช่ไหมไหนขอดูหน่อย
ค่ะใช่ดูสิ
โอเคโอ้จริงนะครับหลุดหมดเลยไม่เหลือเลยนะครับผม กดซื้อได้เลยเพื่อนย้ำราคาอีกที239 บาทครับผม
จ้ะ
โอ้ยยืนกันไปได้ไงว่าเป็น10 ชั่วโมง
รักแร้ได้ไหมรักแร้ได้ฮะ
รักแร้ได้
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
นี่
เหนื่อยแล้ว
สำหรับคนอื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าตรงรักแร้เนี่ยสำคัญมากคุณไม่ต้องโกนไปเลงให้มันเสียเวลาเพียงแค่คุณแบบว่าเอาหน้าห่างๆมาหน่อยแล้วก็ฉีดใส่จักแร้ปุ๊บนะครับรอเพียง10
จ้ะ ใช่ ค่ะ
นาที
ว้าว
ที่สำคัญเช็ดสวนมัน
เออ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับเวลาคุณเช็ดนะครับผมคุณต้องใช้ผ้าที่มันแบบว่าชุ่มชื้นหน่อยเอาผ้าชุบน้ำแล้ว
เออ
ทิชชู่เปียกทิชชู่เปียก
บิดน้ำแห้งหรือว่าถ้าง่ายหน่อยทิชชู่เปียกแต่ถ้าใครไม่มีก็เอาผ้าเช็ดลงผ้าเช็ดรถอะไรชุบน้ำไปบิดให้แห้งปุ๊บ เช็ดสวนนะครับอย่าลืมนะครับไม่ใช่พอไปเช็ดตามมันแล้วบอกไม่ออกนะครับต้องเช็ดสวน
ใช่ใช่
ใช่
เฮ้ยช่วยกูพูดด้วยดิ
เอออ่ะ
เช็ดทวน ใครจะไปพูดทันคุณ
เออใครจะพูดแทนคุณครับคน
ให้หน่อย
เช็ดทวนเข็มมาครับเช็ดทวนมาลูตะชิดตามทวนรูมขนนะเขาเรียกว่าแนวรูมขน
ย้อนขนค่ะย้อนขน
จะย้อนขนย้อนขน
ย้อนขน
อัน นี้คือแนวหน้าแข้งเราจะลงแบบนี้นะ
มาวิธีเช็ดมันง่ายนิดเดียวยกขาขึ้นมา
เออเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเช็ดเลยเหรอ
นี่ ยกมาวางนี่ยังไม่ต้องเช็ดยกมาวางไว้ก่อน
ตรงนี้ดีกว่า
ไอ้หนูดูไว้ในเวลาเช็ดนะครับให้เอาผ้าแบบชุ่มชื้นแต่ไม่ใช่เปียกนะเปียกขนาดนั้นไม่ได้เรามี
เออ
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ทิชชู่เปียกนะครับผม กดมันเข้าไปแล้วก็เช็ดสวนขึ้นมาพอเช็ดสวนปุ๊บขนแม่งหลุดอย่าเพิ่ง
ว้าว
โอเคโอเค
ใจเย็นไอ้หนูอย่าเพิ่งรีบร้อนคนเรายังมีเวลาอยู่แป๊บหนึ่ง
ใจร้อนหรือไงใจขึ้นโอเค
ใจเย็นลุ่มใจไว้
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอดูพี่ก่อน ทำไมออกก็ชิบหายกันทั้งไลฟ์เลยวันเนี้ย
เออ
พูดไม่ใช่อะไรกูทวงเวลาไปงั้นแหละ
เออ
ต่อวันนี้นะครับอยู่กับพวกชาลีโชห่วยนะครับขออนุญาตยึดช่องนะครับผมสินค้าเรามีมากมายเราไม่ขายเราขายแต่คอสมิกนะครับวันนี้กดซื้อเลยแม่งเอ้ยพูดตั้งเยอะแต่ไม่ชวนคนซื้อกดซื้อเลย
มา
เฮ้ยมีน้ำอะไรอร่อยๆปะวะ กดซื้อเลยนะครับผม
เอาน้ำเปล่าให้พี่
239 บาท
จาก29เหลือ239
จากเกือบ300เหลือ 200เอ้ย
เอ้ย 290เหลือ 239
ผมตกใจหมดแล้วจาก 290เหลือ239ซื้อไปเลยนะครับแป๊บเดียวส่งถึงบ้าน
เฮ้ยมีคูปองด้วยตอนนี้เหลือ
ย้ำ
เอาเร็วเหลือ
203 บาท
โอ้ย
203 บาทเร็วรีบกด
โอ้ยมีคูปอง กางเกงแม่งตัวมันเริ่มเลยใส่แล้วตัวเตี้ยกูเลือกมาทำไมวะเนี่ยมาโอ้โหขอบคุณครับเรามี เฮ้ยเช็ดไม่ได้ปลอดภัยเพื่อน อ้าวไม่พูดชูพูดหน่อย
เอ้ยมาคอสมิกนะคะคอสมิกคอสมิกคอสมิกนะคะตัวนี้ค่ะใครอยากจะกำจัดขนนะสามารถกำจัดได้ทุกที่เลยไป
มาตามกูต่อกูยังไม่พักเลยมานี่เลยคุณฉีดที่ขาที่แขนตรงไหนที่มีขนแต่ย้ำนะครับเราไม่ฉีดที่หัวหรือว่าหน้าโอ้ยหน้าข้างหรอขอขายหน้าข้างด้วยครับผมก็ใครที่มีขนที่ขาที่แขนหรือว่าตรงบิกินี่นะครับคุณฉีดมันไปเลยแล้วคุณทิ้งไว้แค่10 นาทีผมบอกเลยว่าขนของคุณเนี่ยจะหลุดเลยแต่อย่าลืมนะครับ เช็ดสวนมันขึ้นมาโอ้ยคุยหนังสือต่อจากยิวช่วยกูด้วยยิวอย่าเพิ่งเหนื่อยยิว
จะบ้านี่คนหล่อเขาขายกันอย่างนี้เหรอ เอาแล้วดูหน้าแข้งนะครับ
รอก่อนกี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
เกมนี้แล้วครับ
โอ้ไม่มีใครตอบกูเลยดูเองก็ได้
เหลือ2 นาทีสุดท้าย
เดี๋ยว รอหมดเวลานี่เดี๋ยวเช็ดให้ดูทีเดียว
หมดเวลานี่เดี๋ยวผมเช็ดให้ดูเลยแล้วค่อยแต่ระหว่างนี้กดซื้อได้เลย
ได้
กดซื้อไปก่อนกดซื้อไปก่อนใครมีตังค์กดซื้อใครไม่มีตังค์กดซื้อไปก่อนไม่ใช่เอง
คือ เอาท้าเลย
อะไรนะ
ท้าเลยว่าตอนนี้กดใส่ตะกร้าไว้ถ้าเดี๋ยวพอหมดเวลาเช็ดปุ๊บไม่ออกนะยกเลิกได้เลย
ถูกต้องถูกต้อง
เอาสิ
เอาสิ
แต่เป็นไม่ได้จ่ายเลยเพราะว่า
เอาสิ
ไอ้หลอกคนนี้รับประกันว่ามันออกแน่นอนเพราะอะไรรู้ป่ะผมใช้มาบ่อย
ใช่
เออ
ผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้เพิ่งออกมานะครับออกมาโคตรนานแล้วนะครับแล้วผมก็เคยรีวิวแล้ว
ใช่ผมรู้จักมานานแล้วตั้งแต่พี่รีวิวอ่ะพี่เน็กรีวิวโคตรชัดนะแกขนเยอะแล้วฉีดตอนนั้นคือแบบคลิปนั้นนะคลิปเดียวแบบโคตรว้าวผมว่าคลิปนั้นน่าจะขายได้แบบหลายหลายหลายขวดมาก
ใช่
ล้านขวดแล้ว
ล้านขวด
โอ้โห
โอ้โห
ผมตายาวนะเนี่ยเราสวัสดีครับ <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักผมชาลีครับผม
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
ผมชายริวครับ
ครับผมชาลิว ใกล้ 10 นาทีแล้วเดี๋ยวพอ10
เฮ้ย
นาทีปุ๊บเรามาเช็คสวนกันผมรับประกันคุณดูไว้เลย
จ้า
เดี๋ยวมันจะหลุดออกนะครับ
เกียกับชาลี
ยี่ห้อนี้ใช้มานานได้ค่ะยี่ห้อนี้ใช้มานานนี่เขาบอกว่ากลิ่นหอมไหมคะคือผมจะบอกเรื่องกลิ่นก่อนผลิตภัณฑ์พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยกลิ่นมันจะแรงชิบหาย
ใช่ครับ
นั่งกันแบบนี้ไม่ได้นะแต่ว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยฉีดหลายคนก็ยังยืนกันอยู่ที่เดิม
ใช
ไม่ฉุนก่ลิ่นไม่แรงไม่ฉุน
ร้อยคนตรงหน้าผมก็ยังยืนดูผมอยู่โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับนี่วันนี้ช่องผมคนดูเยอะเว้ยโอ้เฮ้ยวันนี้คนทำไมดูช่องผมเยอะจังเลยเนี่ย
คือเขามาดูความหล่อของพี่แน็กล้วนๆ
ใช่ครับหล่อทั้งคู่ครับผม นี่ถ้ายืนจริงนะขออีกทีเป็น
เอาจีเอาจี
สวัสดีครับก็ผมวันนี้มาในตัวแทนของ Cosmic นะครับ
อืม
ผมมีผลิตภัณฑ์มากมายแต่วันนี้ผมมาแนะนำ Cosmic
อื
ตัวนี้เป็น
ม
ผลิตภัณฑ์กำจัดขน
ใช่
ค่ะ
ได้สำหรับหลายส่วนเวลาใกล้ครบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม1 นาทีสุดท้ายนะครับเพื่อนๆกดที่ตะกร้าได้ปกติเราขายกัน290กว่าบาทวันนี้เราขายเพียง
ค่ะคุณพี่
239 บาท
ค่ะคุณพี่
อืม
39 บาท 40ทำไมไม่ตั้ง240เลยวะ
เออ
ฮะ
เออนะ
อย่าเพิ่งทะเลาะกับเจ้าของแบรนด์มาต่อวันนี้นะครับมีแขกรับเชิญอีกมากมายเพราะว่ากูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแม่งหมดสรรพคุณไป7 รอบแล้ว
คอสมิกคอสมิกคอสมิก
ใช้กับขนอะไรได้บ้างคะ
ใช้กับขนได้ทั้งตัวขนแขนขนขาหรือว่าตรงบิกินี่ตรงนั้น
บนหน้าอก
อ่า
ก็ได้
อ่า
ฉีดไปเลยทิ้งไว้10 นาทีแล้วก็เช็ดสวนมันขึ้นไป
ครับ
ขนก็จะหลุดทันที
ครับ
เออ
สะอาดดูเนียนเลยเดี๋ยวดูนี่วันนี้เราฉีดที่เดียวเพราะเผื่อเขาจ้างเลยเราจะได้มีแขนขวาเหลือ
อ่า โอเคได้ถูกต้องคิดถูกแล้ว
อย่างน้อยคนเนี่ยจ้างได้4 ครั้งขาซ้ายขาขวาแขนซ้ายแขนขวา
ใช่
เหลือตรงนั้นทีเดียวไอ้ตรงนั้นอาจจะแพงหน่อย
อาจจะแพงหน่อย
มา เน่อย่าลืมนะครับกดซื้อที่ตะกร้าได้เลยย้ำอีกทีใช้ทิชชู่เปียกเป็นดีที่สุดแต่ถ้า
ครับ
ค่ะ
ใครไม่มีเอาผ้าจุ่มน้ำแล้วบิดให้มันแห้งขึ้นหน่อยพอมันบิดใกล้แห้งปุ๊บเนี่ยเราก็เช็ดสวนเบาๆ
ใช่ หลุดเป็นยวง
พูดแค่ใช่แค่นี้เลยเนี่ยฮะโอเคใช่2
ใช่ครับ
ทีก็ยังดี
ค่ะ
thank you มากมาเรามาเช็ดสวนกันถือไว้หน่อยถือไว้หน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
นี่
มา
ทิชชู่เปียกแบบนี้ลุ้นไปด้วยกันแล้วก็ชิบหายไปด้วยกันถ้ามันไม่ออกดูดีๆนะเพื่อนๆดูขนก่อน
เอาน้ำใส่ตะกร้าไว้เลยกดใส่ตะกร้าไว้เลยครับ เตรียมตัวครับไม่น่าเชื่อ
ตัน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  ตัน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 โอ้โห
โอ้ โหแม่งหลุดเป็นงี้เลย โอ้โหกูจะแกล้งตื่นเต้นทำไมกูขายมาเป็น100 ครั้งแล้ว โอ้โห เพื่อนดูอ้าวมันหลุดไปนี่
โอ้โห
คุณบูมจะชิมมันจริงๆเหรอครับ อย่าเลยนะมาไม่น่าเชื่อมันหลุดได้แบบนี้นะครับใครที่กดตะกร้าก็ไม่ต้องยกเลิกนะครับผมกดจ่ายตังค์ซื้อไปเลย
ค่ะ
ยืนยันเลยครับตอนนี้หลุดขนาดนี้นะกดยืนยันเลย
ขอบคุณเองมากที่ช่วยโกนออกเมื่อกี้ เปล่าอันนี้ดีจริงนี่ดีจริง
จ้า
มาดูเอาเช็ดไปแล้วเหรอยังนี่
มาละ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 ของยิวละมาดูของยิวละมาดูของยิวละ
10 นาทีแล้วขอบคุณ FC ทุกคนเลย
ทุกคนดูนะ
มีปะวะมีสักคนไหมวะเนี่ย มาดู
ตอนนี้ FC พี่เน็กประมาณ2,800,000 คนนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับที่ว่าไม่ได้ดูคือหายไปแล้ว
ไม่ ได้ดูในไลน์นี้
เดี๋ยวมาดูเราจะเช็ด
มาดู
ไหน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 
ย้อนขน
หน้าแข้งซูมมาเลยบูมซูมมาเลย
ไหนไหน ได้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  โอ้โห
นี่รู้จักนักเตะแข้งทองเปล่า เช็ดปุ๊บแข้งเรืองแสงอ่ะ
เตะคนเหรอ
ใช่ครับ
ต่อ
ไหนบูมก้มลงมา เขาให้ซูมหน้าแข้งไปซูมเป้าทำไม
แม่ของผมมันดึงดูดไง
มะละกอฮอลแลนด์กับมะละกอนาโตน
ต่อ โอ้ ไม่น่าเชื่อโอ้
หนึ่ง สอง
โอ
ลืมไปเลยว่าเคย้มีขน
เอ้
โอ้โห
ย
บ้าไปแล้วนะครับ
ถ้าคุณลืมผมจะทวนให้เมื่อกี้10
โอ้โห
นาทีที่แล้วคุณยังมีขนอยู่เลยแต่ตอนนี้มันเช็ดออกหมดแล้วนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
โอ้โห ดำๆนี่ไม่ใช่ขี้ใครนะครับขน
อันนี้คือขนล้วนๆนะอย่าลืมนะเพื่อนใช้ผ้าชุบน้ำหรือว่าทิชชู่เปียกเนี่ยเช็ดสวนเข้าไปได้เลย
ล้วนๆ
ขนมันก็จะหลุดออกมาทันทีคุณไม่ต้องไปเสียเวลาโกน
ดูนะ
โอ้โ
หรืออะไรเลย
ใช่ครับคือไม่ต้องไปคลินิกกันแล้วอ่ะ
ห
ไม่ต้องไปโกนไม่ต้องอะไรเลยหลาย
ดูนะ
โอ้โห
คนชอบสินค้านี้ปลอดภัยแล้วก็มีหลายคนใช้นะครับผมหลายคนใช้
ถูก
ดูนะ
เยอะอยู่แล้ว
กลิ่นไม่ฉุน
ไอ้ยิว บ้านมึงแอร์ดับปะวะเนี่ยร้อนชิบหายเลย
พูดผมก็ว่าพี่
เออ
โอ้ยใครก็ได้เปิดแอร์ให้ผมที
เออ
ขนาดเอยังแพ้ความร้อนแรงของพี่แน็คชาลีอะครับ
จริงๆเปล่า
เออ
ร้อนชิบหายเลย ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูด้วยกันนะครับ10 นาทีเป็น10 นาทีที่ผ่านไปไวมากเลยนะครับดูแขนของผมก่อน
มันมาก
ดูดิเพื่อนๆมันหายไปแบบนี้เลยอ่ะ
นี่เห็นไหมเนี่ย
ดูดิ โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณมากที่ชมผมหล่อครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
อ่ะเจ็บ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
เที่ยวเลยเที่ยวเลยเอ้ยเที่ยวกันเลย
จอยมาละ
เออ
คุณเลือกใครบูม
ฮะ
แวว
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
เจนนี่คุณเลือกใคร
อย่า
คุณแค่ออกเสียงมาแค่นั้นพอคุณเลือกใคร
เลือกแยะ
เขาเลือกแยกเว้ยเฮ้ย
ผมให้พี่ไปเลยยกให้ผมให้ข้าวสารไป5 ศอกด้วยไปเอาเจนนี่ไปเลี้ยงที่บ้าน
เอาด้วยโอ้ขอบคุณครับไปเดี๋ยวเรากลับไปพร้อมกันขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยครับวันนี้เขาบอกว่าชาลีมา
ไปกลับกับพี่เล็กเลยนะ
ทิ้งกูอยู่คนเดียวเลยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเข้ามาด้วยกัน
มา
คอสมิกนะครับกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับย้ำอีกทีนะครับผมกดไปเลยนะครับผมกำจัดขนไม่ว่าจะเป็นแขนขาหรือว่าตรงที่ส่วนตัว
ใช่ค่ะ ได้
หลุดออกหมดภายใน10 นาทีนะครับเช็ดส่วนนะครับอย่าลืมนะครับผมใครซื้อไปลองใช้ก็ลองรีวิวบอกกันได้
ถูกต้องค่ะใครที่ไม่ชอบสเปรย์นะคะมีแบบซองด้วยอันนั้นอ่ะสำหรับผิวอ่อนโยนนะใช่
ใช่ ถูกต้องไม่แบบซองเนี่ยคือมันง่ายเพราะอะไรรู้ว่ามันแต้มจุดได้
ถูกต้อง
หลุดเลย
ถูก
กูเนี่ยหลุดแล้วเนี่ยไปต่อ
เออนะฮะ
เฮ้ยคุณดูทางบ้านเหนื่อยกันไหมเนี่ย ทำอะไรกันอยู่ควานอีกทีนึงระหว่างนี้หมดเวลาไปแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะฮะต่อจากนี้เป็นเวลาคุยเล่นกันสวัสดีครับสวัสดีทุกคนมากครับผมสาวมาครับผมก็ผมชอบการออกมาข้างนอกแบบนี้มากเลยนะครับ
เห็นไหม สามารถสักรอ
เราก็ต้องยืนเก๊ใช่ฮะผมชอบขายของนะครับผมวันนี้ก็ผลิตภัณฑ์กำจัดขนนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ
ให้อีก 300
ในวันหน้า
ให้อีก300บ้านอ่ะอีก 300บ้านมาให้อีก300บ้านมาต่อ
โอเคครับผม 300 บ้านระหว่างนี้ขอเพลงนี่ก็โยกก็โยกดิครับหน่อยเพลงไม่ดังเพลงไม่ดังเปิดเพลงหน่อย
ก็โยกเลยครับมา เนี่ย มาเปิดเพลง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 มา
เนี่ย ก็โยกดิครับเพลงนี้ไม่ดัง
เพลงไหน
ยังไงไปช่วยเพิ่มวิวหน่อยสัก5 วิว10 วิวแค่นี้ก็ดีใจแล้วขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณที่ช่วยเปิดกันดูอยู่
เออเพลงใคร เพลงใครอะโยกก็โยกอ่ะ
เพลงผมเนี่ยแต่มันไม่ดังพี่ก็เลยมาเปิดเผื่อแบบว่ามันจะมีคนช่วยฟังสัก30 20 50 คน
เออแน็กแฟนฉันนะ
ครับผมแต่ตอนนี้แฟนบูมแล้วนะครับผม เปิดดูได้ไม่มีจริงๆต่อ ใครกดไปแล้วก็ไปใช้กันให้แบบสุขใจนะครับผมฉีดวันนี้มีแขกรับเชิญใครมาบ้างผมอยากรู้
มา โยกโยก โอ้โหแค่คุณก็กินเรียบแล้วอะ
กินเรียบอะไรเลยพี่มีใครมาอีกโอ้ย เขายังสวยเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับผมนี่ติดตามเขาตั้งแต่เด็กนะครับมีหลายคนที่มาเนี่ยผมชอบดูตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วเพราะว่าเขาแต่ละคนนี่สวยมากมายเลย
ไปเลยพี่นา
โอ้โหเอาพี่เวลด้วยครับผมครับโทษทีครับ <laughs> ครับผมมาวันนี้มีแต่คนหล่อสวยมาทั้งนั้นนะครับคนดูก็หล่อคนดูก็สวยนะครับเป็นไงความรู้สึก
จ้า
แววครับแววเข้าใจคำว่าแววไหมครับ
โอ้โห เข้าใจครับผมเพราะว่าผมเห็นอยู่ วันนี้ไปโดนอะไรมาครับเนี่ย
<laughs> ท่อรถครับ
ท่อรถนะครับผม
อยากเป็น biker แบบพี่แน็กครับ
ได้ฮะอย่าไปเลยครับแก่แล้ว
มีไหมนี่เชื่อมลำโพงได้ไหมนะ กำลังเชื่อมแป๊บนึงนะคะจะได้เนี่ย ฉันกำลังเชื่อมแล้วก็เดินโยกกัน
ไม่สู้หรอก
โยกกันทุกคนจ๋าเหลือ 200 บ้านสุดท้ายจ้
เขาขายไป
พอเปิดเพลงปุ๊บไล่ผมออกจากเฟรมได้เลยนะครับ
า
อย่าลืมนะครับกดคอสมิกได้เลยขอบคุณคุณยิวแล้วก็คุณบูมแล้วก็
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณพี่แน็กครับ
ทุกๆคนมากนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมกับอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเพื่อเจอกันใหม่
ได้แต่ได้เจอแน่นอนนะครับคุณแน็คชาลีนะครับ
ชู วันเดือนปี
อย่าเล่นเนี่ยเจ็บแรง เดินได้เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย โอเคก็ได้
เขาบอกอย่าเต้นแรง
ผู้ปกครองอยู่ตรงนี้ค่ะ ฝ่ายปกครองอยู่ตรงนี้ค่ะ
หมูจอยกันเลยนางเด้อนางเด้อบุจินเขานำกันละมาเด้อมาเด้อหล่อครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ชมผมว่าหล่อนะครับ ของไม่ซื้อไม่เป็นไรชมผมว่าหล่อผมก็ภูมิใจแล้ว ขอบคุณมากครับ
รอ
ฝากด้วยนะครับคอมิก วันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆ สวัสดีนะครับพี่ ขอบคุณมากนะครับคุณยิวสวัสดีครับ
อะไร ยังไม่300บ้านเลย
โอ้สวัสดี
ไป อีก100บ้านสุดท้ายจ้า
เอาทางไหนวะเนี่ย
อายุคือ
พอแล้วปวดคอ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของพวกคุณนะครับเจอแต่สิ่งดีๆร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม จริงขอให้มีความสุขมากเจอแต่สิ่งดีๆร่ำรวยร่ำรวยขอบคุณทุกคนมากจริงนะครับผมวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
โอเค
เย้
ขอบคุณมากครับขอบคุณทีมงานมากๆเลยครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณที่ให้ผมมาเจอกันโชคดี
เอา
3,000 บ้าน150,000พี่
3,000 บ้านค่ะ
สุดยอดขายเมื่อไหร่ก็ขายดีจริงๆนะครับคอสมิกของเรา
จริง
ไม่แต่ของมีคนซื้อเยอะอยู่แล้ว
ใช่
ครั้งหน้าเดี๋ยวคุณรีวิวบนขนคิ้วขนตาได้เลย
คือ เก็บไว้เลย
เก็บไว้เก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย
นี่ค่ะสินค้าต่อไปอย่าไปไหนเพราะเรามี iPad ค่ะ
โอ้
ว้าว
ย
เฮ้ยอันนี้เป็นตัวขนาดเท่าไหร่เนี่ย
ขนาด 56 ค่ะ
56โอ้ย
โอ้ย
ขนาดเดียวกับผมเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยน้อยกว่า UU 59
โอ้ย
จริงๆทุกคน
ไม่ได้เด็กเขาซีเรียสเรื่องนี้มากเด็กไม่ได้ซีเรียสผมเรียกใหญ่กว่า
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ iPad iPad
อ๋อ
iPad
iPad ค่ะ
จะเถียงกันกูใหญ่สุดตอนเนี้ย
เฮ้ยไม่ได้
เรื่องนี้ยอมกันไม่ได้
เรื่องนี้ยอมไม่ได้นะครับผม
มะละกอฮอลแลนด์ครับมะละกอฮอลแลนด์
เฮ้ยร้อนชิบหายเลย
V-Pad อ๋อขอโทษค่ะ
ป้าฝากเสื้อหน่อย
V-Pad
ดูนะ
โทษ
เอาของทางบ้านมา
ขอทางบ้านค่ะ
มา
ใครมีลูกมีหลานนะครับใครอยากได้
ไอ้นี่เดี๋ยวนี้ใครก็ต้องมีเพราะว่าเนื่องดึกด้วยบอกว่าผมว่ามันสบาย